อากาศดีๆ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะ มาลงคลิปกันแล้วนะคะ วันนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ วันที่ 27 กันยายน 2566 นะคะ อากาศดีนะคะ ที่ ภาคอื่นไม่ทราบนะคะว่าภาคใต้นะคะภาคใต้ก็อากาศ ใช้ได้นะคะวันนี้ก็นำเหรียญมาให้รับชม แบบเดียวกันนะคะ แต่ให้ดูทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญบำรุงราษฎร์ ก็เขียนไว้ว่าบำรุงราษฎร์ประเทศรุ่งเรืองนะคะ รัฐบาลไทย2515ราคา1 บาทนะคะเหรียญนี้ก็มีหลายฐานที่เก็บเอาไว้ แล้วนะคะ เราจะเห็นจาก รูปนะคะ ก็เป็นประเพณีนะคะ ประเพณี มีสืบทอดกันมายาวนานนะคะ นี่เป็นประเพณีที่ ได้ ปฏิบัติกัน ในทุกๆปีนะคะ ใน สถานพระราชวังหรือที่ใดก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็จะมีโคนะคะ รูปร่างสวยงามที่เขาคัดเลือกมานะคะ แล้วก็มี มหาดเล็กหรือคนที่เขามอบให้นะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ทางด้านนี้นะคะ ก็ เดิน ถือคราด ไถนาเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา นานเลยนะคะ การหว่านข้าวเปลือกให้ออกเป็นต้นกล้านะคะ ก็มีการไถนาก่อนนะคะ ไถเสร็จก็หว่านนะคะ ก็ทำกันมาช้านานตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายนะคะ สมัยก่อน เหรียญของรักของหวงก็จำได้ว่าประเพณี การทำนานะคะ ก็เหมือนกับการ ประเพณีแรกนาขวัญที่เราเห็นกันทั่วไป นะคะ คนไทยก็อาจจะเห็นจากโทรทัศน์ก็ถ่ายทอดให้เห็นนะคะ ก็คงจะเคยรับชมมาแล้วนะคะ หรืออาจจะไปชมจากสถานที่จริง ๆ ที่เขาเปิดให้ชมตอนที่ว่ามีประเพณี เหล่านี้นะคะ ก็อาจจะให้ประชาชนเข้ารับชมนะคะ สมัยก่อนพอได้ข้าวมาถึงก็นำมา ตำในครกไม้นะคะ เอามาหุง น่ากินนะคะหอม เมล็ดข้าวอาจจะไม่สวยเหมือนสมัยนี้นะคะ เป็นสารสมมือนะคะ แต่ว่ารับรองว่าสารพิษไม่มีนะคะ ไปกินข้าวบ้านย่าประจำนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ ปลอดภัยจากสารพิษ สมัยแต่แรกแม้แต่การปลูกถั่วก็ปลูกที่บนปลวกนะคะ ปลวกที่ว่าอยู่ริมนา ก็ไปเด็ด แล้วก็ตำน้ำพริกกินอร่อยอร่อยนะคะ ปลอดภัย นะคะ แต่สำหรับสมัยนี้ต้องระมัดระวังเรื่องสารพิษนะคะ เพราะว่า เจริญขึ้นนะคะ ก็ย่อมมี สารต่างๆที่นำมาใส่เพื่อป้องกันไม่ให้มดไม่ให้แมลงมากินเม็ดข้าวสารนะคะก็ ความปลอดภัยก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่านึกถึงสมัยอดีตนะคะเมื่อเห็นภาพนี้นะคะภาพที่เรียน ก็นึกถึงที่เรามีวัว ไถนานะคะโผก็พาวัวไปลำแถวริมนานะคะก็ไถนาว่านข้าวกันไปพลาง ไถนาเสร็จก็ว่านข้าวพอได้เป็นต้นกล้าก็นำไป ปลูกในบิงอื่นๆแล้วนะคะซึ่งคนที่มีอายุไล่ๆวันมาแล้วก็สามารถผ่านประสบการณ์ด้านนี้มาบ้างแล้วนะคะ มีความสุขนะคะนึกถึงอดีต สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงอ้วงก็ตรวจนะคะ ก็ได้นำเหรียญสำคัญมาให้ทุกท่านได้รับชมแล้วใครที่ชมแล้วก็ชมซ้ำแล้วไม่ปลื้อนะคะชมหลายๆครั้งเพราะว่ามันทำให้นึกถึงอดีตนะคะ ถ้าใครมีก็สะสมไว้นะคะ ได้นำไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ไปบอกกล่าวลูกหลานว่าอ๋อลูกเออเนี่ยนี่เป็นเหรียญที่ เขาสร้างขึ้น เป็นเหรียญที่ชื่อว่าบำรุงเกษตรประเทศรุ่งเรืองไว้เป็นที่ระลึก ลูกก็จะฟังเรานะคะ เขาก็เข้าใจว่าอ๋อรูปแบบนี้หายากแล้วถ้าไปจ่ายในตรงตลาดเขาก็ไม่จ่ายเลยนะคะเก็บไว้ดีว่านะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าการพูดคุยกันแบบ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ อย่าเล่งว่าให้ความรู้นะคะเพราะความรู้ไม่แน่น คือมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่ ควรรับทราบนะคะ ก็ทำให้ หลายๆท่านนึกถึงอดีตกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็อำลาทุกท่านไปก่อนก็ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ส่งกำลังใจให้ช่องเหรียญของรักของหวง ถ้าท่านสนับสนุนช่องนี้ก็อาจจะลืมตาอ้าปากสักวันอาจจะมีคนติดตามเพิ่มขึ้น แล้วก็มี ยอดวิวคือชมเกิน1 นาทีอะไรเพิ่มขึ้นนะคะอย่าคิดว่าเป็นการยอดวิวเป็นการทุกคนทำเพื่อต้องการนี้ยอดวิวด้วยแล้วเพื่อเป็นจากจิตใจอันบริสุทธิ์จริงๆก็ต้องการที่จะมอบความรู้ให้สำหรับคนที่ยังไม่ค่อย รู้นะคะซึ่งในบางสิ่งช่องเหรียญของรักของหวงก็ไม่รู้ไม่ทราบนะคะก็อยากจะเข้าไปรับชมในสิ่งที่เราไม่ทราบเช่นกันนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปหวังว่าทุกท่านคงจะส่งกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ